แฟนลูกยางชี้ตัวการทำวอลเลย์บอลชายไทยพลิกพ่ายบาห์เรนในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 ประจำปี 2023 รอบจัดอันดับ 7-10 ที่เมืองอูเมียประเทศอิหร่าน ทีมชาติไทยพลิกพ่ายบาห์เรน 2-3 เซต 25-17 25-20 23-25 21-25 และ 10-15 ล่าสุดเหล่าแฟนๆลูกยางออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าใบเหลืองที่โค้ชปาร์คกีวอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้รับในช่วงเซตที่ 3 เป็นตัวเปลี่ยนเกม เพราะก่อนจะโดนใบเหลืองไทยนำห่าง 2-0 เซตแถมในเซตที่ 3 ก็นำอยู่ 5 แต้ม แต่หลังจากโดนใบเหลืองโมเมนตัมเปลี่ยนไปเข้าทางบาห์เรนทันที จนสุดท้ายเป็นบาห์เรนที่ปาดหน้าไทยเข้าไปชิงที่ 7 กับปากีสถานได้สำเร็จ และนี่คือความคิดเห็นของแฟนชาวไทยบางส่วน บางคนก็บอกว่าใบเหลืองนั้นเป็นเหตุใบเหลืองทำพิษเบรกเกมตอนโค้ชโดนแจกใบเหลืองมีผลมากนะโมเมนตัมเสียแบบไม่กลับมาใบเหลืองเปลี่ยนเกมของแท้หลังจากที่โดนใบเหลืองทุกอย่างก็วูบเลยจนถึงตอนนี้มันคืออีหยังรวนกันตั้งแต่แจกใบเหลืองเสียดายมากที่ต้องไปฝึกคือสมาธิล้วนๆสติหายแล้วหายเลยน้ำอยู่หลุดเฉยงงมากใบเหลืองทำพิษเกือบ 3-0 คิดดูสิโค้ชปาร์คโดนใบเหลืองเข้าหน่อยเลยช็อต feel กันหมดทั้งทีมเลยอัปเดตอันดับโลกวอลเลย์บอลชายไทยล่าสุดหลังพลิกพ่ายบาห์เรนศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 จากความพ่ายแพ้ดังกล่าวทำให้วอลเลย์บอลชายไทยคะแนนลดลง -1.45 อันดับโลกร่วงลง 2 ชั้นลงมาอยู่อันดับ 58 ของโลกมี 53.28 คะแนน